ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RIDE TO SKY วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก นั่นก็คือ ATR 72-500 เครื่องบิน turboprop 2 เครื่องยนต์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการบินระยะสั้น และเหมาะกับภูมิประเทศที่ท้าทาย ATR 72-500 เป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยบริษัท ATR ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างฝรั่งเศสและอิตาลี โดยชื่อ ATR ย่อมาจาก Aerospatiale และ Alitalia เครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาต่อจากรุ่น ATR 72-200 ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงก่อนหน้านี้ ATR 72-500 ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1997 และมีจุดเด่นที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นหลายด้าน เช่นเครื่องยนต์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น การลดเสียงในห้องโดยสารและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากขึ้น ขนาดของ ATR 72-500 ถือว่าเหมาะสมสำหรับสายการบินภูมิภาค โดยสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณ 68-74 คนขึ้นอยู่กับการจัดวางที่นั่งในแต่ละสายการบิน ความยาวลำตัวประมาณ 27 เมตร และปีกกว้างเกือบ 28 เมตร หัวใจสำคัญของ ATR 72-500 คือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney PW127F หรือ PW127M ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ turboprop 2 เครื่องให้กำลังขับเคลื่อนที่แข็งแรงพร้อมใบพัด 6 ใบที่ให้ประสิทธิภาพสูงและประหยัดเชื้อเพลิง เครื่องบินลำนี้มีความเร็วบินล่องประมาณ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ใกล้ถึง 1,500 กิโลเมตรทำให้เหมาะสำหรับเส้นทางในประเทศหรือภูมิภาคที่ไม่มีสนามบินขนาดใหญ่ หนึ่งในเหตุผลที่ ATR 72-500 ได้รับความนิยมมาก คือความสามารถในการลงจอดในสนามบินที่มีรันเวย์สั้นหรือพื้นผิวขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินบนเกาะสนามบินในหุบเขา หรือสนามบินในพื้นที่ชนบทเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปรับตัวได้ดี ห้องนักบินของ ATR 72-500 ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ EFIS Electronic Flight Instrument System ที่แสดงข้อมูลการบินครบถ้วนนักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้อย่างแม่นยำ และลดภาระงานในการทำการบิน ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจ แม้จะเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแต่ก็มีพื้นที่สำหรับผู้โดยสารอย่างเพียงพอ เบาะนั่งถูกจัดเรียงในรูปแบบ 2-2 และมีพื้นที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะเพียงพอ ระบบเสียงในห้องโดยสารของรุ่น 500 นี้ได้รับการปรับปรุงเพื่อลดเสียงจากใบพัดทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายและไม่ถูกรบกวนจากเสียงเครื่องยนต์มากเกินไป ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้หลายสายการบินเลือกใช้งาน ATR 72-500 ยังมีระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบ GPWS Ground Proximity Warning System ระบบ TCAS Traffic Collision Avoidance System รวมถึงระบบอัตโนมัติที่ช่วยควบคุมความเร็วและทิศทาง สายการบินในประเทศไทยหลายแห่งก็เลือกใช้ ATR 72-500 เช่น Bangkok Airways นกแอร์และไทยแอร์เอเชียในบางเส้นทางที่มีระยะบินสั้น และต้องการประหยัดต้นทุนการบิน เครื่องบินลำนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งความน่าสนใจคือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูงมาก ทำให้สายการบินขนาดเล็กสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงมากนัก ทั้งยังมีความเชื่อถือได้ในเรื่องของความทนทาน ATR 72-500 ยังได้รับความนิยมในระดับโลก โดยเฉพาะในประเทศที่มีสนามบินภูมิภาคจำนวนมาก เช่น อินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่ในยุโรปตะวันออกและแอฟริกา ผู้โดยสารที่เคยเดินทางด้วย ATR 72-500 หลายคนพูดถึงความนุ่มนวลในการขึ้นลง ความรู้สึกปลอดภัยและความรวดเร็วในการเดินทางแม้จะไม่หรูหราเท่าเครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่ แต่ก็มีความเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย สำหรับนักบิน ATR 72-500 ถือว่าเป็นเครื่องบินที่บินสนุก ระบบควบคุมตอบสนองได้ดี และสามารถใช้ทักษะการบินได้อย่างเต็มที่ แตกต่างจากเครื่องบินขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบอัตโนมัติเกือบทั้งหมด การผลิต ATR 72-500 ยังคงดำเนินต่อเนื่องอยู่หลายปี ก่อนที่จะมีการเปิดตัวรุ่นถัดไปคือ ATR 72-600 ซึ่งมีการปรับปรุงระบบภายในและเทคโนโลยีใหม่เพิ่มเติม แต่รุ่น 500 ก็ยังคงใช้งานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก ในด้านสิ่งแวดล้อม ATR 72-500 ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ประหยัดน้ำมันและปล่อยคาร์บอนต่ำกว่าเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กหลายรุ่น จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นเครื่องบินที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเส้นทางสั้น การบินในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง หรือการให้บริการแบบเช่าเหมาลำ ATR 72-500 ก็สามารถปรับตัวเข้ากับความต้องการเหล่านี้ได้อย่างลงตัว วันนี้ ATR 72-500 ยังคงอยู่ในท้องฟ้าอย่างมั่นคง และยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความคุ้มค่า ประสิทธิภาพ และความน่าเชื่อถือในการบิน ถ้าคุณเคยเดินทางด้วย ATR 72-500 หรือมีประสบการณ์ที่น่าจดจำกับเครื่องบินรุ่นนี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่รับชม RIDE TO SKY อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับอากาศยานที่น่าสนใจในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ